เห็นหน้าไหม นี่มึงแชงจริงๆใช่ไหมเนี่ย ดูหน้ามัน นี่อย่าเรียกว่าแชงเลย แกมันไม่ใช่แชงหรอก โอเคในเมื่อแกไม่ใช่งั้นเอาดาบของแกมาไม่แน่เนื่องจากว่านะครับตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคและภารกิจต่อไปคือผมต้องการที่จะเอาดาบ Saber ครับหรือดาบของตัวละครแชงขาวนั่นเองโดยภารกิจเนี่ยจะต้องมีเลเวลสองร้อยขึ้นไปตอนนี้ถึงแล้วงั้นเดี๋ยวสิ่งที่จะต้องทำเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะก็ถือว่าบอกสำหรับคนที่ไม่รู้ไปด้วยเลยกันแล้วกันนะเอาละอันดับแรกนะครับก็คือไปในส่วนของเกาะลิงฮะเกาะเริ่มต้นตอนนู้นเลยอะที่เราเล่นกันนั่นแหละ โอเคงั้นก็มุ่งหน้าไปครับเอาล่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับก็คือเกาะลิงนั่นแหละเกาะเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจุดตั้งต้นแล้วกันนะเพื่อที่ว่าจะได้ภาพไม่งงกันนะอันแรกเลยก็คือว่าจะมาในส่วนของตรงนี้ นี่ นี่ถึงตรงนี้ก่อนเลยพอเจอหน้ามันปุ๊บนะครับสิ่งที่จะต้องทำคือตรงไปเลยเนี่ยเจอหน้ามันเนี่ยกล่องเนี่ย หันหน้าเนี่ยตรงไปเลยครับ ปึ๊บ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  จะอยู่บริเวณแถวนี้ครับให้กดปุ่มนี่ ติ้งนี่ปุ่มแรกได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปปุ่มสองต่อเนาะส่วนอันที่สองนะครับก็คือให้หันหลังเลยครับแล้วก็คือเลาะเอาง่ายเลาะเนี่ยตรงยาวเลยตรงเลย เดี๋ยวมันจะมีแถวโขดหินฮะอันนี้เป็นจุดสังเกตนะจะมืดหรือตอนเช้าก็ไม่มีปัญหาเนี่ยโขดหินเห็นไหมถึงก่อนโขดหินครับมันจะมีตรงเนี้ย นี่ อันที่สองได้แล้วครับอันดับต่อไปอันที่สามนะครับก็คือว่าเราจะไปที่เดิมเลยไอ้ตรงที่เรามานั่นแหละ ไปเลยไปเลย อ่ะได้พอดี แมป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 นี่พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมก็คือตรงไอ้เนี่ยก่อนก่อนเราไปแหละอันนี้อันที่สามอันที่สี่นะครับก็คือว่าจะต้องไปเอ่ออีกเกาะหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่มีกอริลลาคิงอ่ะที่เราเคยทำ quest กันปะอันนี้คือหลังจากที่เราถึงแล้วนะจำไว้นะโขดหินอยู่ตรงนี้นะครับวืบหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาอยู่ที่บริเวณประมาณนี้คือมันมืดจริงๆอ่ะมันต้องถ่ายตอนกลางวันมันมืดมันเลยมองยากครับโอเคเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะตามที่ผมบอกใช่ไหมเนี่ยโขดหิน แล้วก็วืบหันหลังมาเนี่ยเนี่ยเสาต้นแรกเลยเนี่ยเจอเลยหลังจากนั้นอันที่สี่แล้วนะห้าครับลงไปข้างล่างเลาะไปเลาะไปเลาะไปอันที่ห้านะครับนี่นี่เจอละเจอละ แวบอันที่ห้าสังเกตง่ายๆครับเห็นไหมว่ามันจะมีเหมือนเป็นท่าเรือนั่นแหละคืออันที่ห้าพอเปิดครบแล้วเนาะก็คือให้กลับไปที่เดิมเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีทางที่เราสามารถลงไปเอาของได้ละพอเรากลับมาถึงที่ตรงนี้นะครับเดินไปอีกหน่อยนะข้ามสะพานเห็นไหมตัวที่เราเคยรับ quest นะครับง่ายๆเลย ปะเนี่ยทางลงมีละ เห็นไหมติ้งดองลงเลย ลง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 เพื่อลงไปเอาเอ่อคบเพลิงนะครับแล้วไม่ลงแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคบเพลิงครับ เก็บมา เราได้แล้วโอเคโอเคโอเคเนี่ยเท่านี้เราได้แล้วครับอันนี้คือเสร็จของภารกิจแรกเนาะหลังจากได้แล้วนะครับอันดับต่อไปเราต้องไปเอ่อ Desert ไป Desert ที่เราเคยเก็บเลเวลกันนั่นแหละไป เอาละครับก็คือตอนนี้เรามาถึงแล้วเนาะให้จำไว้คือตรงที่ท่าเรือนะตรงยาวเลยครับ นี่นะเราอยู่ตรงท่าเรือนะตรงเลย เนี่ยบ้านหลังแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงยาวเลยบ้านหลังแดงเข้าครับแล้วก็เอ่อ นี่ลงมาข้างล่างนี่เห็นไหมเห็นไหมพอลงมาเสร็จแล้วก็เผาเลย แค่เดินชนนะครับไม่ต้องกดอะไรเลย เรียบร้อยครับเนี่ยจากนั้นเราก็จะได้ถ้วยครับนี่เราได้แล้วถ้วยคืออันที่สองนะครับอันนี้คือ quest ภารกิจที่สองเนาะส่วนภารกิจต่อไปนะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าไปเมืองน้ำแข็งต่อเลยนั่นเองโอเคงั้นขอย้ายครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงไปที่เรียบร้อยเนาะอันดับต่อไปนะเข้าไปที่เคยหาเลลี่เลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยแล้วถือถ้วยไว้ด้วยนะเห็นน้ำแข็งปะ เห็นไหมเห็นไหมพยายามให้น้ำแข็งมันมันหยดลงที่ถ้วยพอดีนะนี่เท่านี้ถ้วยเราก็จะมีน้ำแล้วถูกปะพอมีน้ำเสร็จที่เหลือเราก็ขึ้นไปหาเอ่อซิกแมนที่อยู่ด้านบนนะครับ นี่จะมีคนอยู่ในบ้านครับ บ้านหลังไหนนี่นี่นี่เจอละเจอละเอาให้กินได้เลยครับ แวบ เรียบร้อยเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะอันนี้เราสามารถช่วยเหลือลูกของเขาได้แล้วเขาก็จะให้รางวัลแก่เราเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะแต่ว่าอันดับต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือว่าในส่วนของเกาะบากี้เกาะบากี้เกาะโจรสลัดเกาะโจรสลัดแต่ก่อนมันมันเป็นบากี้ครับ โอเคงั้นปะเดินหน้ากันต่อโอเคตอนนี้เราก็ถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเกาะโจรสลัดนั่นแหละแนะนำว่าให้เอาเรือขวางไว้แบบนี้นะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมเนาะอ่าเดี๋ยวขอไปหาก่อนลูกคนรวยลูกคนรวยนี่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  ทอล์กครับ นี่เห็นว่าขอบคุณที่ช่วยเหลือพ่อครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรางวัลตอบแทนแต่ว่าจะต้องไปทำอะไรบางอย่างก่อนนั่นเองคือไปจัดการกับคนร้ายคนนึงในแนวนั้นนะครับ ไปะ เมื่อกี้เราคุยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมเลยบอกว่าให้หันเรือไว้ด้านนี้เนาะแล้วก็หันเสร็จปุ๊บ ขับต่อเลยตรงเลยเนี่ยเห็นป่ะเกาะมันจะอยู่ที่ข้างหน้าอ่า ไปจัดการตัวละครที่อยู่ในนั้นครับเสร็จแล้วกลับมาหาอีกหนึ่งทีแล้วก็กลับไปที่ ป่าเสร็จแล้วครับอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอไปก่อนโอเคเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะพอใกล้ถึงแล้วมีตัวละครยืนอยู่จัดการให้เรียบร้อยครับพอจัดการเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็กลับไปหาคนเมื่อกี้อีกหนึ่งทีเนาะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะสามารถจัดการกับแชงได้แล้ว กันละกันละกันแล้ว เวลเท่าไหร่เนี่ยเราอะ ฮะเรานี่เรานี่เวลเท่าไหร่ ว้าวก็ไม่เท่าไหร่นะร้อยยี่เองอะก็ไม่เท่าไหร่นะเราอะอุ้ย แหลกแหลก <laughs> แหลกชิบหายเกือบตาย โอเควุบเรียบร้อยครับเห็นไหมกลับไปคุยกับคนเมื่อกี้หนึ่งทีครับเท่านี้เท่านี้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไปถึงแล้วพูดคุยครับ ทอล์กเรียบร้อยขอบคุณ นี่เราได้แล้วครับผมกุญแจเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถไปจัดการกับแชงได้แล้วเนาะที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องกลับไปที่เกาะเดิมนะครับเกาะที่มีลิงนั่นแหละไปเอาล่ะถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันดับต่อไปเราจะมาเจอกับแชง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  ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเห็นไหมเห็นไหมมีรูกุญแจอยู่ชัดเจนนะครับนี่ เอากุญแจขึ้นมาครับ และก็ และก็อันดับต่อไป ขายมันเข้าไป ว่ายผิดด้านเนี่ยครับเอ้าแชงไม่เกิด <laughs> ต้องรอครับรอก่อนรอให้แชงเกิดครับแค่นั้นเองเดี๋ยวจัดการแชงก็อ้ามาแล้ว นี่ดูหน้าแชงกันเต็มๆก่อน เห็นหน้าไหม นี่มึงแชงจริงๆใช่ไหมเนี่ย ดูหน้ามัน นี่อย่าเรียกว่าแชงเลย แกมันไม่ใช่แชงหรอก โอเคในเมื่อแกไม่ใช่งั้นเอาดาบของแกมา ไม่แน่ ออกมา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  แวบ วู้ เฮ้ยเฮ้ยโป ชิบหายโปอยู่ข้างบน จริงมะเนี่ยโอ้โหโปอยู่ข้างบน จบเลย <laughs> โอ้ยอันนี้ไม่หนุกนะเอาล่ะครับผมได้วิธีแก้เนาะโดยการเข้าออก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 เรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่มีแชงเนาะดังนั้นเนี่ยเจอแชงเดี๋ยวผมรีบฆ่าก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งมีทั้งบอทมีทั้งคนมาตบไก่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะแต่ก็จะรีบฆ่าเดี๋ยวมันก็ไม่ได้เพราะว่า เห็นไหมตัวผมมันมันไม่ได้แบบถึงขนาดนั้นน่ะมันเลยแบบต้องตีอย่างเงี้ยเรื่อยๆ มันเลยมีโอกาสที่ผมจะเจอด้วยไง เนี่ยคือมันตีได้เท่านี้เรื่อยๆเลย อ้าวตายอีกกู เอาละเอาละเอาละขอรีบฆ่าแล้วกันเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะ นั่นไงบอทอีกแล้วบอทอีกแล้วอืม บอทอีกแล้ว เยอะมากคือผมเพิ่งเคยเจอเกมที่บอทหรืออะไรเยอะขนาดเนี้ย จริงๆยอมรับเลยเนี่ยแล้วผมก็ต้องออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ ไม่ไม่เจอบอทก็เจอคนมาตบไก่เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมแบบอาจจะอยู่โลกสองโลกสามผมก็ไม่รู้อะแต่ดูแล้วมันโดดได้หลายรอบน่าน่าจะโลกสองเป็นอย่างต่ำมาตบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> พี วี พี สู้กันไม่ได้เหรอหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะเกม เนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยก็ต้องออกเห็นไหมออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะเจอเพราะว่ารอไปหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายเซิร์ฟไหนที่มีบอทแม่งก็มีอยู่งั้นน่ะแล้วเซิร์ฟไหนที่มีเอ่อคนมาตบเด็กแม่งก็มีอยู่งั้นน่ะคือมันเหมือนกับสลับเซิร์ฟมันอยู่อะ แต่คนเป็นสามแสนกว่าก็พอจะเข้าใจได้ว่าเราจะเจออะไรยังไงบ้างนะก็ตามหน้างานแล้วกันฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเจอคนตบไก่ เห็นไหม เนี่ยเจอคนตบไก่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนั้นบอท แปลว่ามีทั้งสองอย่างเลย เนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยก็ต้องออกก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นคนมารอตบบอทไหม อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่างนี้คือกูไม่ได้เล่นครับคือรอนานมากจนไม่มีทางเลือกครับก็เลยเนี่ยต้องเข้าออกเข้าออกเนาะงั้นเดี๋ยวถือว่าบอกให้อธิบายเข้าใจก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเห็นแต่แบบคลิปแต่แบบคนแนะนำเล่นยังไงเข้ายังไงแต่ไม่มีคลิปไหนบอกเลยว่าจะเจอบอทหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะเจออีกแล้วแต่จะเจอบอทไหมเนี่ยอีกเรื่องนะ ถ้าเจอบอทก็เดี๋ยวจะรีบตี หรือว่าผมยอมยอมตีอย่างนี้แล้วยอมไอ้นี่เลยดีวะไม่งั้นแม่งไม่จบอ่ะ มาเหลือทางเดียวละอ่ะรอให้มา skill เสร็จรีบรีบตีรีบตีถ้าตายคือตายไม่เป็นไร รีบเกิดรีบฆ่าตายตายช่างมัน คือมันต้องรีบอ่ะจากที่ดูสถานการณ์นะนะ โอ้ยเลือดเต็มด้วย ชิบหายรีบฆ่าไม่ได้เนี่ยบอทเอาอีกแล้ว โอ้โห บอทเอาอีกแล้ว บอทมีทุกเซิร์ฟเลยเหรอ <laughs> ถ้างี้กูอาจจะไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าทำใจแล้ว นี่คือไม่ต่ำกว่าห้ารอบแล้วนะ ห้ารอบแล้วนะ รอบก่อนคือเกือบเกือบเกือบฆ่าได้แล้วแต่ผมไม่ได้อัดไว้เนาะแล้วก็เจอคนมาตบไก่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ กูไม่เก็บก็ได้นะ <laughs> คือไม่รู้ว่า จี เอ็ม มันปล่อยหรอหรือหรืออะไรเนี่ยผมผมก็ไม่ get นะ ทำไมปล่อยได้ถึงขนาดนี้ อ่ะเจออีกแล้วเดี๋ยวลุ้นแล้วกันนะ เนี่ยถ้าตีสักแป๊บอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอทจะมา โอเค แล้วแม่งก็ตีแรงซะด้วยเด ถ้าบอทมาก็มานะเดี๋ยวเดี๋ยวแย่งกันตีแล้วกัน วึบ โอเค อ่ะ บอทมายัง วึบ เนี่ยมันต้องตีเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมทำได้เท่านี้นะ โอเค หวังว่าจะไม่มีใครมานะรอบเนี้ย เนี่ยจริงๆมา skill อย่างนี้ก็ได้นะเฮ้ยผมได้วิธีเล่นแล้ว ถือว่าเอาไว้เพื่อนๆดูแล้วกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วมาให้ติด นั่นไงนั่นไง นั่นไงกูได้แล้วก็คือต้อง last boss ให้ได้ <laughs> กูเอาจนได้อะโอเคเรียบร้อยก็เห็นมีนั่นแหละถือว่าเอาภาพไปเห็นกันชัดเจนเนาะดังนั้นการที่จะเล่นก็เนี่ยระวังบอทหน่อยก็ดีเนี่ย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 บอทฆ่าแม่งเลยคือมันไม่มีทางเลือกอะบอทเยอะโอเคงั้นไหนๆก็ได้ดาบมาละ แล้วก็ได้ Saber สักทีโอเคมันดีเรียบร้อยโอ้ยกูจะบ้าตายก็เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าที่ทำไมผมมาเอาดาบ Saber ก่อนเนื่องจากว่าผมจะเล่นไปก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยวพอไปโลกสองอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่วาโนะซังไดแล้วก็ชูซุยอีกหนึ่งทีก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสามดาบของโซโลตอนนั้นนะส่วนตอนนี้เดี๋ยวขอใส่ดาบอันเนี้ยเพื่อเลเวลไปก่อนนั่นเองพอไปโลกสองแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าผมไม่ได้เล่นผลไม้ปีศาจเด้อโอเค status เป็นอย่างนี้นะเอาให้ดูชัดเจนเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่านั่นแหละค่าแชร์ให้ดูโดยการเจอบอทเจอ <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอเยอะขนาดนี้เออแต่มันเจอแล้วแหละโอเคที่เหลือก็ไปเวลต่อครับผม